เรียบร้อยเนาะ
สู้เลยค่ะสู้เลยค่ะ
สู้
อนุโมทนาบุญทุกคน
เดี๋ยวทุ่มนึงจะไปสวนงานไปบ้างเสือ ยกขึ้นเลยนี่แล้วก็ยกอันนี้ ไอเปยวนอ่ะ วางเดี๋ยวจะจัดวางก่อนเนาะน้ำมามอบ เขากลัวเขาไม่
มีหลานไป
อ๋อมีหลานไปไม่ได้
แต่นี่ต้องไปรับหลาน
ค่ะโอเคพี่ขอบคุณมากนะคะได้บุญเยอะๆนะคะ
พี่แก้วก็โจ้แจ้งลงในนั้นไปด้วยดิ
คะ
ในกลุ่มอ่ะ
ยืนกับนายหน่อย
นู่นหัวหน้าหนูอยู่แล้วเดี๋ยวนะคะ3 4ไป แม่ดูให้จัดให้หน่อย จัดให้หน่อยพอไม่เข้ามาเหรอ
พอกันแล้ว ให้สีเหมือนกันขอเชิญผู้ช่วยมาฟัง
ยังไม่ดังเอาซ้อมก่อนดิ
คุณพี่แก้ว ครับยืนก่อนนะครับ
เดี๋ยวตัวนี้มันคืน
เอาพี่แก้ว
พี่แก้วที่ได้มามอบวันนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ในโอกาสนี้
แล้วแต่เขาจะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาดูแลเขา แล้วแต่เด้อ
เรียกที่เขาเจ้าไหน งานตลอด
ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ไปรับยาโรงพยาบาลบ่ได้
ไปรับยาก็ไม่ได้ใช่ไหมยาย
บ่ได้แล้ว
ป่วยเป็นอะไรครับยาย
โอ้ด้านเบาหวาน
จะนอน
มอบเปยวนนะคะ
นอนรอน้ำลด
อันนี้นอน
อันนี้เพื่อ
จำเป็นนะเนี่ยเพราะว่าคนอยู่ข้างในเนี่ยส่วนใหญ่น้ำท่วมบ้านบางทีเขาอยู่ชั้นสองลดลงมาเขาใช้เปลนี่ในการ
ใช่ค่ะ
นั่งรออะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ครับก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนก็ได้ประโยชน์นะครับอันนี้เปลไม่ใช่มีประโยชน์นะครับ
คุณโควิดมาจับ
พอช่วงน้ำท่วมบ้านเนี่ยก็อาศัยโยงไว้เพื่อผูกก็ได้เฝ้าบ้านคนที่อยู่เฝ้าบ้าน
ต้องจับ
จริงแล้วบอกต้องให้
เราจะไป
อย่าทิ้งตัวลงให้มันเยอะนะ เอาพอประมาณพี่
น้อยค่ะน้ำหนักน้อย เอากล้วย
หลังยกโป้หน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วให้ดรแก้วแน่นี่
โอเคค่ะอันนี้ก็มอบให้ ผู้ที่ประสบ
ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ไปรับยาโรงพยาบาลบ่ได้
ไปรับยาก็ไม่ได้ใช่ไหมยาย
บ่ได้แล้ว
ป่วยเป็นอะไรครับยาย
โอ้ด้านเบาหวาน
ผมขี่เรือเข้าไปดูเขาก็ผูกเปนี่แหละพวกเฝ้าบ้านนะครับนอนอยู่บนเปนี่ได้เลยได้ประโยชน์ขอบคุณมากเลย
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณตั้งใจนะคะ เพราะว่าท่านรองผู้ว่าเองก็บอกว่าเวลาไปช่วยคนน้ำท่วมเปลนี่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะเอาเปลนี่มาให้คนน้ำท่วมนี่ได้ใช้ตามที่ท่านรองพูดว่าผู้ว่าพูด ทีนี้ก็เลยอยากจะลองนั่งดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง พอจะนั่งลงมองซ้ายมองขวานะคะ ท่านรองผู้ว่าก็รูปร่างผอมนะคะ อีกข้างหนึ่งก็รูปร่างผอม ถ้าจะนั่งลงก็กลัวว่าเขาจะยกไม่ไหวน้ำหนักมันจะเกินนะคะ ก็เลยไม่กล้านั่งนั่งลงไปนิดนึงก็เอะใจขึ้นมากลัวจะหล่นนะคะ